เฮ้ย เร็ว ทุกคน ผมกลับมาแล้ว เออทำสั่งแล้วผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้ว คืออย่างนี้ สองสามไม่ถึงหนึ่งเดือนรู้ป่ะผมทำอะไร ช่วงนี้มันมีสอบแล้วก็มีการบ้านเยอะแยะเลยทุกคนและผมต้องฟังมานี่เลย ด้วยนะทุกคนขอโทษที่ลงช้าประมาณหนึ่งเดือนนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ เกรก เดี๋ยวเข้าไปเล่นแล้วกัน โอ้ พอแล้วเย่ ก็เกมนี้ก็ อ้าหล่น ก็ก็เกมนี้ก็เป็นเกมวิ่งไล่ธรรมดาอ่ะโอเค แล้วเกมนี้ก็เป็นเกมที่เอาตัวรอด กรุณาปรับเสียงก่อนที่คุณจะตายฮะ ปรับเสียงแล้วนะอ่ะเกมนี้ก็เป็น วิ่งหนีสัตว์ประหลาด คือผมเล่นมาก่อน คุณอาจจะไม่รู้ เนี่ยเมื่อกี้คุณสไลด์ข้ามมาตัวนั้นเลยยังไม่อธิบายเลย นี่คือปุ่มเอาไว้กด เฮ้ยเราเจอสัตว์ประหลาดละ เน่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  ไม่อันนี้ก็ อันนี้คือถ้าคุณไปเปิดทำเราคุณเปิดไม่ได้เพราะมันเป็นประตูที่มีบักหาอะไรคุณต้องไปสไลด์ก่อน เอาละเจอละ ไป ไอตัวนี้เราต้องหาที่ซ่อนแน่ๆยังไง โอเค เอ่อบักตัวสีม่วงสีชมพูเมื่อกี้ ต้องอ่าเปิด โอเค ไปเราไปกันเวลาถ้าเวลาหมดมันจะมีตัวแบบ ประหลาดตัวหนึ่งวิ่งไล่เรา เราต้องระวัง คลิปนี้จะเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะผมต้องไปฟังกันที่เลยมาเลย เข้าไป เย้ เอาสองสอง เร็วๆไปเลยไปเอาไป เฮ้ย ไม่จะเข้าไปแล้ว อืม กลับ ไป เฮ้ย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 เดี๋ยว ไป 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 ใช้เวลา ลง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 อืมตัวนี้ตัวใหม่ เนี่ยเจอเจอแล้วตัวนี้คือห้ามมองมันถ้ามองมันตายค่ะแม่ถ้ามองมันแล้ว ตาคุณจะหายไปหนึ่งข้างมันจะเป็นสีขาวซึ่งตายไม่ได้ ไป ไป ไปดิ เดี๋ยวผมใส่เพลงอยู่ดีกว่าเพลงติดลิขสิทธิ์ อ่าเหี้ยเข้าไม่ได้ คลิป ก็ ไป เอาเลยโอเค ประตู อ่ะต้องเปิดเลย ไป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  ช่วงนี้ไม่มีใครลงเกตเลย ทำไมกูเงียบวะ ขอโทษด้วยที่ผมเงียบ ไปเปิดไปเปิดไป ทำไมผมมีเออสงสัยค่าเงินนั้นมันคือค่าอะไรวะเอาไปทำอะไรไม่รู้ ก้ม ไป ไปที่ไหนวะ อ๋อ โอเคหันกลับหลังนะ หันกลับหลังมันเลยมันเคยเล่นมาแล้ว ตอนนี้ก็ถ้ามีสีขาวขึ้นมามันต้องหลบข้างๆ ง่ายๆ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ไป ผมเล่นในมือถือ ไม่เกี่ยวกับ ผมก็เล่นมือถือนะครับผมเฉย เกลียดมากเลย ไม่ได้เก็บกล่อง เกือบอ้าชิบหายตายค่ะ อ่าอ่าอ่า ก็คลิปนี้สั้นๆนะ แค่มาเล่นเกมนี้เฉย คลิปนี้มันยังไม่ได้ตัดต่อ บายเออเดี๋ยว ทุกคนก็จบแค่นี้แหละ ก็แม่งคลิปสั้นเกินหกนาที ก็ขอบายบายนะ เพราะผมเพิ่งมาเออเพราะผมเพิ่งกลับมา ก็ไม่คลิปนี้ก็ไม่ได้ตัดนะครับ บาย